ครับสวัสดีครับวันนี้สวนมารวมจะมาแนะนำ ระบบน้ำในสวนมารวมของเรานะครับ ในสวนมารวมของเราจะใช้ ปั๊มน้ำซัมเมอร์หน้า2นิ้วนะครับ เป็นปั๊มน้ำแรงดันสูงที่ดูด น้ำลึกนะครับคือน้ำบาดาลครับน้ำใต้ดินนะครับ ก็นี่นะครับ ท่อเมนคือท่อหลักนะครับ2นิ้ว ก็ผมมาโหลดขึ้น6หุ่นนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ11 12 ตัว นี่เราจะใช้ต่อสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็นี่นะครับก็หลายตัวนะครับ ประมาณ10 12 ตัว 11 ตัวได้นะครับ ก็อาทิตย์ก่อนนู้นรถล็อกนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็รถ ล็อกนี้นะครับ ก็มาวันนี้ก็มาลดอีกล็อกนึงนะครับ ที่กำลังลดอยู่นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ น้ำมาแล้วครับ หลบน้ำนิดนึงนะครับ ก็กล้องไม่ได้กันน้ำนะครับ มุมนี้จะหลบสปริงเกอร์ได้นิดนึงครับ จะซูมให้ดูครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ก็ได้ประมาณ10 11 12 หัวนี่นะครับเห็นไหมครับ ภาพจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันซูมครับ ก็ปั๊มซัมเมอร์เป็นปั๊มที่ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นปั๊มที่แรงดันสูงแล้วก็ต้องเจาะบาดาลด้วยนะครับ เป็นปั๊มที่ใช้น้ำใต้ดินนะครับ ก็ข้อดีคือน้ำใต้ดินจะ มีให้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ คือหน้าแล้งก็พอได้ลดนะครับ แต่ถ้าน้ำในบ่อคือแห้งก็หมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของเรามีทั้งน้ำใต้ดินและน้ำในบ่อนะครับ ก็ขอจบวิดีโอแนะนำระบบน้ำในสวนมารวมของเราแค่นี้ครับสวัสดีครับ